ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ฟ้าถล่มทรัพย์สี่ราศี บ่ายหนึ่งกรกฎาคมนี้ มีชัยชนะ ถูกสามตัวตรงๆ มีเงินมีทอง อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร ราศีมังกรท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ด้านการงาน หากท่านกำลังประสบปัญหา เจองานเร่งด่วน บอกเลยว่าอย่ากังวลใจไป เพราะหนทางในการแก้ไขปัญหาเกิดขึ้น จะมีคนคอยช่วยเหลือ ทำให้การงานประสบความสำเร็จดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้การเงินกระโดดเด่นไม่แพ้ใคร จะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าใครที่มีปัญหาทางด้านการเงิน หลังจากนี้ลืมตาอ้าปากได้แล้ว ชีวิตจะมั่งคั่งร่ำรวยด้านความรักเริ่มสดใสขึ้นกว่าเก่า แต่ก็ไม่ถึงขั้นราบรื่นเท่าไหร่ จึงต้องหาเวลาสักพักเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้น ด้านสุขภาพให้ระวังความเครียดจะทำให้ท่านล้มป่วย ด้วยโรคเก่ากำเริบ อันดับสอง ชาวราศีกุม ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม ชาวราศีกุม การงาน ท่านที่ทำธุรกิจ หรืองานประจำเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะได้รับข่าวดี และได้รับผลตอบแทนสูงในช่วงนี้ ดังนั้น ท่านใดที่เกิดในราศีนี้ และมีโครงการจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ให้รีบลงมือทำ จะได้รับผลดี ส่วนการเงิน มีชีวิตที่สุขสบาย มีกินมีใช้อย่างเหลือเฟือ หวังสิ่งใด จะได้สิ่งที่หวัง เพียงระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ส่วนความรักสดใส มีคนใหม่ๆมาให้เลือก แต่ดูเหมือนว่าคุณจะเลือกยากสักนิด จึงต้องพึ่งพาคนรอบข้าง ด้านสุขภาพให้ระวังโรคเกี่ยวกับอวัยวะเพศสืบพันธุ์ อาจจะเกิดการอักเสบได้ สาม สำหรับชาวราศีพิจิก ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม การงานได้กลับไปทำงานที่เดิม อาชีพเดิม หรือได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานเดิมๆ เจ้านายเก่า ซึ่งคุณจะทำงานได้ดี มีโอกาสที่ประสานงานลงตัว ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ จะบังเกิดแล้ว จะได้ผลกำไรจากการค้าการขาย หรือการทำธุรกิจครั้งนี้ ซึ่งจะได้รับค่าตอบแทนที่ดีเกินคาด การเงินอยู่ในช่วงที่เงินล้นมือ หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทองไปหมด โชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร ความรวยจะปรากฏเด่นชัดขึ้น ด้านความรัก ท่านมีโอกาสพบรักโดยบังเอิญ และนำไปสู่การแต่งงาน ส่วนสุขภาพให้ระวัง กระดูก ขา หรือแขนอาจจะหักได้ สุดท้ายนี้สำหรับชาวราศีตุล ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ด้านการงานไม่ควรเดินทางไกล เพื่อไปติดต่องาน หรือแม้กระทั่งติดต่อทางเอกสาร เพราะว่าจะมีปัญหาล่าช้า ดังนั้นต้องวางแผนการติดต่อประสานงานให้ดี ไม่งั้นอาจจะพลาดได้ นอกเหนือจากนี้การค้าการขายดีเยี่ยม มีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว เรียกได้ว่าอาชีพค้าขายเป็นอาชีพที่รุ่งสุดๆ ส่วนการเงินมีเงินหมุนเวียนดี ไม่มีปัญหาทางด้านการเงิน มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น หากยิ่งใช้จ่ายประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย ก็จะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บหลักล้านเลยทีเดียว ด้านความรัก ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี ทำให้คุณนั้นมีพ่อสื่อแม่สื่อ รักจะเกิดความราบรื่นมากยิ่งขึ้น สุขภาพให้ระวังโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ